วิธีสะกดจิตคนรอบข้างแบบได้ผลนะครับ หลายๆคนเนี่ยอยากจะเปลี่ยนคนรอบข้างผมบอกได้เลยว่ามันใช้พลังงานเยอะนะครับผมบอกได้เลยว่าการเปลี่ยนคนรอบข้างนี่เหนื่อยมาก เพราะว่าคุณต้องพยายามที่จะสอดแทรกเข้าไปในจิตของเขานะครับ วิธีการสอดแทรกผมให้สำหรับใครก็ตามที่อยากจะเปลี่ยนคนรอบข้าง วิธีการง่ายๆคือการที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาพูดเรื่องลบ เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกพลังงานตกนะคุณต้อง detect ก็ได้ก่อนเลยว่าเขากำลังจะพูดเรื่องลบนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณพยายามเปลี่ยนเรื่องให้เนียนที่สุด นะครับการเปลี่ยนเรื่องให้เนียนที่สุดคุณต้องฝึก เพราะว่าคนที่ไม่เคยฝึกมาก่อนเลย จะไม่รู้ว่าทำยังไงถึงจะเปลี่ยนเรื่องเขาได้ เช่นผมยกตัวอย่างละกัน ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเขาพยายามจะบ่นเรื่องที่ทำงาน ผมก็จะบอกนึกได้เลยว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเขาใหญ่กันที่ทอสคานาเนี่ยเฮ้ยนายจะเอารถอะไรไป เผื่อเราจะไปด้วย ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่าถ้าเราเปลี่ยนเรื่องให้เนียนนะครับ มีงานวิจัยบอกเลยว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เขากำลังพูดเรื่องลบ แล้วคุณเปลี่ยนเรื่องแบบเนียนๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันจะทำให้ต่อหน้าคุณนะเขาจะกลายเป็นคนคิดบวก keyword คือคำนี้ครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนใครทั้งชีวิตได้ แต่เราจะเปลี่ยนพฤติกรรมของคนคนหนึ่งที่ปฏิบัติกับเราได้ โดยการพออยู่ต่อหน้าเราเขาจะคิดแต่เรื่องบวกอย่างเดียวเลยนะดังนั้นใครก็ตามที่เจอคนรอบข้างเป็นเรื่องลบนะครับ คุณทำสิ่งนี้ผมบอกได้เลยว่าวิธีนี้ผมทำมาทั้งชีวิตแล้วผมอายุ 40 กว่า แล้วผมทำแบบนี้มาทั้งชีวิต แล้วคนที่อยู่รอบตัวผมเนี่ยจะปฏิบัติกับผมนะครับ ด้วยพลังงานบวกเท่านั้น เพราะว่าผมใช้วิธีการสะกดจิตด้วยวิธีนี้มาตลอดชีวิตแล้ว work มากลองไปทำดู